ค่ะ Got it.
เอาฟังครับ ทีนี้เรามาหาต่อครับข้างล่างครับ
ต่อแถวกัน
ก็จะเป็น
ค่ะ631
31
923
ลงครับ 12 2 24
6 2 10 2 24 6 9
54 9 4 36
54
32
12 3 36 6 6 36 36 3
8
108
100
ร้อยเท่าไหร่นะ
108
108
3 คูณ
6 9 54
27
ถึกแล้ว
โอเค
ค่ะ บวกกัน
อันนี้ได้90
ได้ 124
ไม่ใช่114หรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
ข้างบน116บวกเป็น
170
170
มันติดลบหรือ
ล่างลบบนก็ติดลบเท่าไหร่
114ลบ170 ลบ
40 46
ลบ
56
ติดลบ46 นะครับกดเครื่องคิดเลข
เอาไป
สี่หรือหาครับ
ให้หน่อย
เอา3416หาร
แกพาใจเย็นๆครูขาไม่ได้56ครับ
56 ใช่
56 นะคะ
อ่ะตัดให้หน่อยเร็ว
3416หารได้61ค่ะ
โอเคแสดงว่า x ตอบ61ครับต่อไปหา y ครับ
กว่าสิแล้วครูคะเอาไม่เป็นไรหรอกข้างล่าง
แต่มันก็ดีกว่าไปทำ row operation ไหมอ่ะ
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็น631แล้วก็775 3
5 371 210 462ต่อแถวต่อหลักค่ะ
อันนี้เขียนเลยเนาะลบ56
156ค่ะ
ต่อแถวต่อหลัก631 775
631 775 371 210
คูณลง
6 2
กดตามเร็วๆ12 คูณ 371
เดี๋ยวแป๊บนึง 12คูณ 371 4452
4452
775คูณ6
4650
12คูณ210
2520
แม่นบ่อีมา
เออ
บ้ากูคือได้222
คูณ
อ๋อ
371คูณ4
เดี๋ยวนะ
1488ค่ะ
210คูณ36
210คูณ36ได้7560
6คูณ775
6คูณ775 4650
4650 โอเค กดตามครู เออไอ้นี่กับไอ้นี่หายเด้อ เอากดตามครู
เอาคือหายคะ
4452
อ่ะมันกับหลุด
มันตัวเดียวกันไหม
สี่ สี่สี่ห้า
ค่ะ
4452
สอง
บวก 2520
บวก
ครูคะ371คูณ4มันไม่ได้100เอ้ย11484หรอคะ
371คูณ4ตรงไหนอ่ะ
มันได้5936ค่ะ
อันใดเดี๋ยวนี้
อัน371
371 คูณสี่ได้14
คูณสี่ เอ้าก็ได้14
มันคูณ4ตรงไหนคุณงง
1484ครูขา1484ค่ะเนี่ยอีตัวแรกของข้างบนนะคะเปลี่ยนจากเลข8เป็นเลข4ค่ะ
เลข
อ๋อโอเค อ่ะกดตาม
ค่ะ
4452
4452บวกกับ
บวก 2520
2520ได้ 6972ค่ะ
ลบ ลบ
อ๋อลบ
1484
1484
ลบ7560
ลบ7560ได้ลบ2072ส่วนด้วยลบห้า
แล้วก็หารกับลบ 56อ่ะกด
หาร ลบ56ได้37ค่ะ
โอเคได้37ต่อไปหา z ครับ สุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ก็จะกลายเป็น631
ค่ะ 631 923
923 775
775 371 210ต่อแถวต่อหลักค่ะ631 923ส่วนด้วย6อ๋อลบ56
กด
เท่ากับ
12คูณ 210
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง คูณ110ได้2520
9คูณ371
9คูณ371 3 3 3 3ตัวนะคะแล้วก็9
775คูณ9
775คูณ9ได้9ได้6975
775คูณ2
775คูณ2ได้1550
375คูณ9เอ้ย371คูณ 9
3 71คูณ9ได้3339คู่ขา3อีกตัวหนึ่งค่ะ
27คูณ210
27คูณ210ได้5670
อ่ะโอเค อันนี้กับอันนี้หาย กดตาม2520
ค่ะ ค่ะบวกกับ
6975
6975โอเคค่ะ
ลบ 1550
ลบ 1550
ลบ5670
ลบ5670
ได้
ได้2275
ไม่ติดลบเหรอ
ไม่ค่ะ หรือว่ามีคนได้ติดลบเหรอคะ
เดี๋ยวมันคือสิบติดลบวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หนูเอาใหม่อีกรอบนึง2520บวกกับ67
มันต้องติดลบแน่นอน
อ๋อ 69 6975ทีนี้ก็ลบกับ1550ลบกับ5670เอ้า
ก็คือปฏิลบเขาคูณผิดหรือเปล่า
บ่ติดค่ะ
คูณใหม่สิเดี๋ยวนะ
12
อ่ะกดใหม่สิ12คูณ210สิ
12คูณ210 2520ถูกแล้วค่ะ
2520ถูก
371คูณ9
3330
เดี๋ยวมันคือจะไม่ติดลบวะ ในเมื่อมัน 2,000 บวก 6,000 เนี่ยมันประมาณ 8,000 กว่า
คู่ค่ะคู่ค่ะ
มันได้ 9,000 กว่าเนี่ย โอ้มันไม่ติดจริงๆว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาใหม่นะ
เนาะ
ครูขาคูณผิดหรือเปล่า
775คูณ9ดู
6975
ก็ถูกเนาะ775 คูณ 2
ตรงกลางค่ะ
ครูคะมันมีแถวหนึ่งเป็น3คูณ371คูณ6ใช่ไหมคะหนูได้คำตอบไม่เหมือนเพื่อน
75 คูณ 2 อ๋อ มันต้องเป็น18ครูขาข้อนี้มันต้อง37.30
อ๋อ371 คูณ18
คูณกับ 18ได้6678
อะไรนะ
6678เนี่ยค่ะครูไม่ต้องเปลี่ยนตรงนั้นค่ะ ตรงนั้นถูกอยู่
ตรงไหน
อ๋อตรงนี้แหละถูก
โอ้ย
เอาลบมานี่เอาใหม่ดู
ค่ะ2520
บวก
บวกกับ
3339
3339
บวก
บวกกับ
6975
6975
บวก
ลบ
ลบ1550
1550
ลบ
ลบ
6678
6678
ลบ 5670
ลบ 5670ได้ลบ1,064ค่ะ
หาร56
หาร
สักครู่นะคะ19ค่ะ
โอเคแสดงว่า x ตอบ61 y ตอบ 37
ตอบ 61 y ตอบ37 z ตอบ19
โอเคครับ ทีนี้นักเรียนอันนี้มันบอกอะไรมันบอกว่าต้องใช้ข้าวโพด61กิโลกรัมใช่ไหมครับใช้ข้าวสาลี37กิโลกรัมแล้วก็ใช้ ถั่วเหลืองอีก19กิโลกรัมใช่ไหมครับ ทีนี้ครูจะให้ทำเป็นการบ้านนะครับ
ค่ะ
การบ้านคือโจทย์อยู่ข้อนี้นะครับ นี่นะ แล้วมันมาต่อตัวนี้ครับ เขาบอกว่ารถโดยสารประเภทหนึ่งเนี่ยครับ จัดเก็บค่าโดยสารแบบอัตราเดียวตลอดสายโดยกำหนดอัตราโดยสารดังนี้ครับ เนี่ยดังนี้นะครับ มีบุคคลทั่วไปนักเรียนผู้สูงอายุ ถ้าในวันหนึ่งมีผู้ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะประเภทนี้ 2,420 คน คิดเป็นรายได้ 32,540 บาท โดยมีจำนวนบุคคลทั่วไปมาใช้บริการ 10 เท่าของจำนวนนักเรียนและผู้สูงอายุรวมกัน จงหาว่ามีบุคคลทั่วไปนักเรียนและผู้สูงอายุอย่างละกี่คน ก็แสดงว่าต้องหา x y z ใช่ไหมครับ เพราะหากี่คนไง เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจค่ะ
แล้วจะทำยังไง แล้วจะทำยังไงอะ จะทำยังไงดี
ทำยังไง
เอาอันนี้นะมาทำเป็นไออะไรนะ
ใส่ x y z ก่อนอันดับแรก
ค่ะ
เอาใส่ยังไงล่ะ
อ๋อแล้วแบบนี้
x เป็นใครครับ x เป็นใคร
X เป็นคนเหรอคะ
เป็นบุคคลทั่วไป
x เป็นคนทั่วไป y คือนักเรียน
นักเรียน
ค่ะ
ผู้สูงอายุคือ z นะครับ
และ
Z ค่ะ
ทีนี้ก็แสดงว่าอะไรครับ อันแรกมันต้องเป็นอะไร x บวก y บวก z เนี่ยจะต้องเท่ากับอะไรครับ
ค่ะ
มีผู้มาใช้บริการทั้งหมด 2,420 คน
พันสี่ร้อยยี่สิบ
เท่ากับ
โอเคไหมครับ
2420
ค่ะ
ทีนี้อันที่สองก็จะเป็นอะไรครับเขาบอกว่าคิดเป็นรายได้เนี่ยคือ
ค่ะ
32,540 ซึ่งรายได้เนี่ยถ้าเป็นคนทั่วไปคิด14 บาทนะครับ ต่อคน
ค่ะ
นักเรียนคิดคนละ 9 บาท
ก็เป็น 14
ใช่ครับก็ต้องเป็นอะไร
มีบ่คะ 14
14x
14 บวก
9 y
บวก 9y
9y บวก
บวก 7z
7
เท่ากับ
4
32540
32540
แบบนี้ครับ ทีนี้อันสุดท้ายครับเขาบอกว่าโดยมีบุคคลทั่วไปมาใช้บริการเป็น 10 เท่าของนักเรียนและผู้สูงอายุรวมกันใช่ไหมครับทำไงดี
14คูณ10อย่างเงี้ยบอกคะ
ไม่ใช่ คนเนี่ยเป็น
อ๋อไม่ใช่
x เป็น y เป็น z เข้าใจไหมครับ คนทั่วไปเป็น
ค่ะ
10 เท่าแปลว่าอะไร แปลว่าอะไร แปลว่าผู้สูงไม่ใช่สิ คนทั่วไปเนี่ยคือ x ใช่ไหมครับ x เนี่ยมากกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ก็แสดงว่าเอา x เนี่ยมาลบกับ 10 เท่าของนักเรียนกับ
บวก 10 Z Y Z
รวมกันเนี่ยจะต้องได้เท่ากับ 0เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเอาคือเขาบอกว่าคนทั่วไปเนี่ย10เท่าของสองคนนี้รวมกันใช่ไหม แสดงว่าสองคนนี้รวมกันเนี่ย10เท่าของสองคนนี้รวมกันจะต้องมีค่าเท่ากับ
ค่ะ
x ซึ่งลบกันแล้วมันต้องได้0
ค่ะ
นี่นะครับและทีนี้เราก็จะกระจายอะไรครับ กระจายลบ10เข้าไปนะก็จะกลายเป็นลบ 10y แล้วก็ลบ 10z เท่ากับ0 แบบนี้
เท่ากับศูนย์
เป็นสมการที่ 3แสดงว่าเราก็เอาตัวนี้นะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มาใส่เมทริกซ์นะ
เท่ากับศูนย์ค่ะ
แล้วก็ไปหาเองทำเองนะครับโอเคไหม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งครับ
เอายังบ้านเบิดบอกค่ะ
มันมี3ข้อแต่ครูจะให้ทำ2ข้อ อีกข้อหนึ่งคือข้อ4นะครับ ให้วัตถุดิบมาแบบนี้ครับมีเดือนมกราคมกุมภามีนาขายกุ้งปลาหมึกหอยแครงค่าวัตถุดิบแต่ละเดือนนะครับ เขาบอกว่า จงหาว่าวัตถุดิบแต่ละชนิดมีราคาเท่าใด วัตถุดิบแต่ละชนิดแปลว่าหา x y z ใช่ไหมครับ ไปทำเองนะครับเดี๋ยวครูแคปให้โอเควันนี้
ค่ะ
ไว้แค่นี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งครับ
อืม